สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับอยู่กันที่เดิมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่นะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับวันนี้ผมมีรถราคาประหยัดนะครับสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Note นะครับ ปี 2018 นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 65,000 กิโลนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังหานะครับรถไว้ใช้งานนะครับห้องโดยสารกว้างห้องเก็บสัมภาระใหญ่ๆนะครับก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ Nissan Note นะครับปี 18 ไมล์ 65,000 เท่านั้นนะครับ ราคาเบาๆนะครับราคาเพียง 350,000 เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ก็หล่อมากนะครับ เป็นตัวปี 2018 นะครับราคาประหยัดนะครับฟรีดาวน์นะครับ 350,000 บาทนะครับท่านใดหาอยู่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับตัวด้านหน้าเนี่ยจะปรับโฉมใหม่นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าดวงหลักโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับไฟหน้าตาเหี่ยวแบบนี้เลยนะครับ กันชนด้านข้างนะครับแนบสนิทนะครับกิ๊บล็อกไม่มีแตกหักนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 16 นะครับมาพร้อมยางปี 20 นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูดวงไฟนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายเป็นไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับสวยงามมากคันนี้นะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับครอบด้วยโครเมียมนะครับเป็น Minor Change นะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็นะครับเป็นรถเขาเรียกทรง คล้ายๆเป็นรถแฮชแบ็กนะครับก็ ราคาประหยัดนะครับ 350,000 นะครับห้องโดยสารคันนี้กว้างมากนะครับเป็นเครื่อง 1.2 Cvt นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับตัวเกียร์เป็นระบบเกียร์ Cvt นะครับ กันชนด้านหน้าแบบ Minor Change หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับกันชนหน้าแนบสนิทนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงหลักนะครับใครหาอยู่ก็แนะนำนะครับราคาเพียง 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าที่ออกรถกับเราไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะเดี๋ยวกันสาดอันนี้เราแถมให้นะครับ คันนี้มาพร้อมดิสเบรกคู่หน้านะครับเป็นแม็กอลลอยนะครับ ตัวรถเป็นสีดำเงาแท้เดิมโรงงานนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับรถแฮชแบ็กของค่าย Nissan นะครับกว้างมากๆนะคันนี้นะครับ คันนี้นะครับตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับตัวกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับ ตัวแม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับ สีเทาสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะครับเป็นแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับรองรับน้ำมันได้ถึง E85 นะครับ ก็เป็น Nissan Note นะครับโฉมปี 2018 นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็กไว้ใช้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับคันนี้นะครับ ห้องโดยสารกว้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ นี่นะครับ รถสไตล์แฮชแบ็กก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอย่างนี้นะครับ มีไล่ฝ้าเรียบร้อยนะครับ โลโก้ครบทุกจุดนะครับ diffuser ก็จะมีไฟทับทิมฝังมาด้านล่าง 2 จุดนะครับ คันนี้เป็นสีดำแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED แบบใหม่นะครับ เป็น LED แบบเป็นเส้นด้านบนนี่นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟถอยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ก็ผมเนสเพชรยนต์นะครับ คนเดิมเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟ LED นะครับ เป็นไฟเลี้ยวเนาะ ก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับในการขับขี่นะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์ก็น่าจะประมาณ 80 เพราะว่าค่อนข้างมืดนะครับ คันนี้นะครับตรงแผงประตูก็เป็นสีดำนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แบบนี้เลยหรูมากนะครับร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะ แทบไม่มีรอยเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ หนังสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะครับ แสงย้อนแสงนิดนึงนะครับ สีอาจจะสว่างไปแปลกๆเนาะ ดูนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ตัวเบาะฟูๆไม่มีฉีกขาดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นระบบควบคุมต่างๆนะครับ ปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Start Auto นะครับ แล้วก็ปุ่ม Traction Control นั่นเองนะครับ แอร์อันนี้ก็ช่องแอร์ด้านหน้าเป็นกลมๆนะครับ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ เหมือน Mercedes-Benz เนาะ ก็เป็นรถแฮชแบ็กที่เรียกได้ว่าราคาถูกมากๆนะครับ แค่ 350,000 เท่านั้นนะครับ พวงมาลัยอันนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ 3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ก็จะตัดขอบด้านล่างทิ้งนะครับ เขาเลยเรียกว่าทรงสปอร์ตเนาะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มาพร้อมโลโก้ Nissan แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ราคา 350,000 นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ตัววิทยุเป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ ครอบด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับ นี่นะครับ ตัวแอร์เป็นระบบออโต้นะครับเขาว่าคันนี้เป็นตัว V นะครับ ก็ระบบปรับอากาศก็จะเป็นออโต้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ตัวเกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ CVT นะครับ ก็อัตราเปลี่ยนเกียร์นะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ มีเกียร์ low ให้ด้วยนะครับ เบาะก็เป็นทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้เลยนะครับ จะมีช่องระบายอากาศเล็กๆ อยู่ที่เบาะนะครับ ก็ระบายความร้อนนะครับ ออกจากเบาะบางทีเราจอดรถตากแดดนะครับ เดี๋ยวให้ดูในห้องโดยสารนิดนึงนะครับ ภายในห้องโดยสารของคันนี้นะครับ ก็เป็นสีดำเช่นกันนะครับ แผงประตูเป็นสีดำมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับรถแฮชแบ็กของ Nissan เนาะ เป็น Nissan Note นะครับ ปี 2018 ราคา 350,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 65,000 กิโลนะครับ นี่นะครับ เบาะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เบาะสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ตัวเบาะสามารถพับลงได้นะครับ เป็นระนาบเดียวกันนะครับ เพิ่มเก็บสัมภาระได้อย่างดีเลยนะครับ ให้ดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนิดนึงนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ Nissan Note นี่นะครับ ก็หุ้มมีฝาปิดเป็นกำมะหยี่อย่างดีนะครับ ตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้นะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะครับ ก็จะมีที่ดึงอยู่ตรงนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ ก็ดึงเพื่อพับเบาะลงไปเนาะนะครับ แล้วตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นถุงเครื่องมือยางอะไหล่นะครับ แล้วก็แม่แรงนะครับ ครบๆแบบนี้เลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสเนาะนี่นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คโรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแตะกล้องนิดนึงนะ นี่นะครับ ก็เครื่องมือแม่แรงที่ถอดล้อนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ Nissan Note คันนี้นะ ราคา 350,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ เลขไมล์เพียง 65,000 กิโลแท้นะครับ รถปี 2018 นะครับ ราคา 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออปชั่นครบๆนะครับ สีดำแท้เดิมโรงงานนะครับ ล้อแม็กอลลอยขอบ 16 ยางปี 20 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าราคาเบามากนะ 350,000 นะครับ เลขไมล์ 65,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ได้สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ